แล้วเนี่ยก็มีเรื่องเล่ากลับมาละเมื่อเช้าโทรมาเล่าให้ฟังว่าโอ้มันยากกว่าที่คิด เพราะว่าวิธีการที่เขาเลือกก็เรียกว่าเกือบเจ๊งนะฮะจาก10สาขาเหลือ2สาขา สวัสดีครับผมสุรนันท์เวชชาชีวะและนี่คือสุรนันท์มันเดย์ครับสุรนันท์มันเดย์เป็นรายการใหม่ที่ผมทำร่วมกับข่าวสดออนไลน์และมติชนออนไลน์ มันเดย์เนี่ยมันมี2ความหมายนะครับท่านผู้ชมมีทั้งมันเดย์คือวันจันทร์รายการนี้จะออกทุกวันจันทร์นะครับ ทางออนไลน์อย่างที่ผมบอกแล้วแล้วก็มันก็คือมันส์ไม่รู้จะมันส์หรือไม่มันส์เนี่ยก็อยากจะเป็นรายการที่มีความหลากหลายนะครับท่านหลายคนเห็นหน้าผมก็นึกว่าอ่ะนี่ต้องมาคอมเมนต์การเมืองแน่นอนแล้ว แต่จริงๆการเมืองก็คงเป็นส่วนหนึ่งแหละครับเพราะว่าเรื่องของบ้านของเมืองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ผมไม่อยากจะมาพูดเรื่องการเมืองที่เป็นการเมืองแบบเล่นเกมกันมากกว่าเท่ากับ การเมืองที่เป็นเรื่องของนโยบายต่างๆเรื่องของความคิดเห็นของบุคคลต่างๆเรื่องของอนาคตของประเทศจะไปทางไหนเรื่องของอนาคตของบางประเด็น นะครับอย่างเช่นเรื่องของอาหารเรื่องของน้ำเรื่องของภูมิอากาศ สิ่งเหล่านี้เป็น หลายเรื่องหลายประเด็นที่ผมสนใจในขณะเดียวกัน รายการนี้ก็จะเป็นวาไรตี้ที่ไป คุยกับคนที่หลากหลายนะฮะคนที่หลากหลายก็จะเป็นทั้งเชฟทั้งเจ้าของร้านอาหาร ทั้งเจ้าของกิจการต่างๆบางทีเราอาจจะมีไป site visit กันด้วยนะครับ ไปดูโรงงานของเขาเลยว่า เขาทำกันยังไงนะฮะเพื่อให้เป็นข้อคิด ความคิดที่ทำให้ เกิด อาจจะจุดประกายให้ท่านผู้ชมว่าเอ๊ะ ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ในช่วงที่ เรายังคิดไม่ออกว่าเราจะทำอะไร มีความคิดใหม่ๆหลากหลายมามันก็มีแต่สิ่งที่เราจะคุยกันในความหลากหลายตรงนี้เนี่ยแต่ในที่สุดแล้วก็ผมเองก็จะฝากคอมเมนต์ของผมด้วยในเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะไปคุยกับนักเขียนหรือว่าเรื่องของข่าวนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้ข้อคิดบางอย่าง ในส่วนที่จะทำให้ท่านเอาไปใช้ต่อได้ในชีวิตประจำวันครับ สุรนันท์มันเดย์ช่วงนี้เป็นช่วง News Update นะครับวันจันทร์ที่10มิถุนายน 2567 ข่าวที่เห็นกันอยู่ผมว่า ไม่พ้นเรื่องการเลือกตั้งสวนะครับเขาเรียกการเลือกสวนะครับมันก็คือการเลือกตั้งนั่นแหละแต่เป็นการเลือกตั้งใน กลุ่มที่จำกัดนะฮะกลุ่มที่จำกัดหมายความว่าต้องมีผู้สมัครและผู้สมัครไปเลือกกันเองก็มีทั้งคนดังหลายคนที่ได้รับการเลือกตั้ง หรือได้รับการคัดเลือกเข้ามานะครับเขาว่าคัดเลือกกันเองในระดับอำเภอ พออาทิตย์หน้าก็จะเป็นระดับจังหวัด และอีก2สัปดาห์ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ก็จะเป็นระดับประเทศนะฮะก็จะได้สวสมาชิกวุฒิสภา200คน มาทำหน้าที่แทนวุฒิสภาซึ่งจริงๆแล้วหมด วาระไปแล้วนะครับแต่ยังทำงานอยู่เพราะว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า ให้สมาชิกวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีวุฒิสมาชิกหรือวุฒิสภาชุดใหม่ตอนแรกผมเองเนี่ยก็ต้องบอกท่านผู้ชมตรงๆว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจระบบเหมือนกับท่านผู้ชมนะครับหลายคนเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงผมบางคนบอกไปลง เลือกรับไปลงสมัครเขาเนี่ยเสีย 2,500 เพราะว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะแล้วเนี่ยก็มีเรื่องเล่ากลับมาละเมื่อเช้าผมก็นั่งคุยกับหลายคนโทรมาเล่าให้ฟังว่าโอ้มันยากกว่าที่คิดเพราะว่าวิธีการที่เขาเลือกมันไม่เหมือนกับเราไปหย่อนบัตรมันต้องมีการรู้จักกันแนะนำตัวกัน ในลักษณะที่แล้วบางคนก็จะเดินเจอเหมือนกับ block vote แต่ว่ายังไม่รู้ block vote หรือเปล่าเพราะเขามาเป็นกลุ่ม อันนี้เรายังวิเคราะห์กันไม่ออกนะครับว่าจะเป็นยังไงจนกระทั่งการเลือกตั้งสำเร็จแต่สิ่งที่ผมจะฝากไว้ก็คือว่า ผมคิดว่าเรื่องตั้งสวเนี่ย ถึงมันจะเป็นเลือกตั้งแบบที่พวกเรา นะครับที่ไม่ได้สมัครไม่ได้ลงคะแนนแต่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญผมคิดว่าการที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ตัดสินใจว่าให้เดินหน้านะครับในการเลือกตั้งถึงแม้จะมีคนประท้วงหรือมีคนร้องเรียนอะไรหลายๆเรื่องให้เดินหน้าไปก่อนผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีให้เดินหน้าทะลุไปครับ แล้วเราค่อยมาดูว่า วิธีการนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรข้อบกพร่องอย่างไร หรือจะได้สวมาครบ200จริงๆ แค่ไหนนะครับเมื่อเสร็จกระบวนการแล้วทุกกระบวนการครับพอถ้าคิดใหม่ แล้วก็ ทำกันใหม่ๆไม่มีใครเคยทำมาก่อนอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีข้อบกพร่องข้อกังขาหรือข้อท้วงติงเป็นธรรมดา นะครับแต่พอมันผ่านกระบวนการไปแล้ว แล้วมีสวชุดใหม่แล้ว อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ก็ได้มีสวชุดใหม่ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนสวชุดเดิม แล้วก็เรามาลองดูกันครับว่าเขาจะทำงานกันได้ไม่ได้อย่างไร การประกันแบตเตอรี่ของรถ EV เนี่ยอย่างที่เวลาเขาโฆษณาเนี่ยจะประกันแบต5ปี10ปีก็คือใช้ปกติแต่ว่าการประกันภัยต่างๆเนี่ยมันไม่คุ้มครองนะครับแบตเตอรี่ในลักษณะที่ว่าผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ขับรถ EV อยู่คันหนึ่ง พอ ฝนตกเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะว่าขับออกไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรกับปฏิกิริยากับน้ำแต่ว่า ส่วนใหญ่รถส่วนใหญ่เนี่ยที่เท่าที่ผมถามเนี่ยก็คือว่า ไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเป็นฝนตก แต่ถ้าต้องลุยน้ำมันอาจจะมีปัญหา ซึ่งมันก็เป็นคำถามสำหรับคนที่ซื้อรถทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นข่าวทั่วโลกด้วยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าในหลายประเทศที่ผมอ่านเนี่ย ก็คือเวลาเราจะซื้อรถ EV เนี่ยบางทีเราก็ต้องดูเหมือนกันว่าเราจะใช้ตอนไหน นะฮะ ซึ่งบางคนเนี่ยมีตังก็ซื้อรถได้คันเดียว พอซื้อรถ EV มาเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ต้องคำนึงเนี่ยเมืองไทยเนี่ยอากาศเมืองไทยเนี่ย น้ำท่วมเนี่ยจะทำยังไงนะครับ น้ำท่วมท่านอย่าไปต่อว่าท่านผู้ว่าเลยนะครับ หรืออย่าต่อว่า เพราะว่าตอนนี้มันท่วมทั้งประเทศนะต่างจังหวัดหลายประเทศหลายจังหวัดก็มานะครับ ซึ่งอันนี้บางทีรถ EV ก็ไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่าถ้าดินโคลนถล่มเนี่ยถ้าท่านเห็นข่าวในต่างประเทศ หรือว่าในประเทศไทยก็ตามเนี่ย บางทีรถธรรมดาก็เสีย รถ EV มันก็จะเสียง่ายกว่า มันซ่อมยากกว่า ก็ต้องคำนึงถึง เพราะฉะนั้นการจะคิดว่าจะมีรถ EV แล้วจะใช้ได้ทุกสภาวะอากาศหรือสภาพเนี่ย ยังต้องระมัดระวังอยู่ เพราะไม่ได้รับการประกัน ใน สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเนื่องจากเขาผมฟังข่าวเกี่ยวกับรถ EV ซึ่งก็เกี่ยวกับเราเหมือนกันนะครับ คือเวลาเราขับรถ EV เนี่ยบางทีมันขับได้อย่างรถ EV ผมเนี่ยนะบอกยี่ห้อไม่ได้นะครับ แต่ก็ขับได้ดีนะฮะเขาก็บอกว่าขับได้ 300 กิโล ขับได้ 300 กิโล ผมก็ ถามพวกที่เขาขับรถหรือพวกที่ดู YouTube เหมือนกัน พวกที่ชำนาญรถวันหลังเราไปสัมภาษณ์กัน เขาก็บอกว่าขับได้จริงๆประมาณ 200 กว่ากิโล นี่ 200 กว่ากิโลเนี่ย ในปั๊ม EV ในประเทศไทยเนี่ยในปั๊มน้ำมันทุกปั๊มเนี่ยยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี EV มีส่วนใหญ่จะที่มีเนี่ยที่เห็นอยู่ก็คือปั๊มของปตท.ที่มี EV ปั๊มอื่นๆก็เริ่มติด หรือว่าสถานที่อื่นๆก็เริ่มติด แต่มันยังไม่มีมากเพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งของรถ EV นะและในที่สุดแล้วเนี่ย ท่านเองก็อาจจะต้องคิดเหมือนกันว่า ท่านคิดว่ารถ EV เนี่ยมันช่วยสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่า เพราะว่า มีคน คิดอยู่แล้วว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนแบตเตอรี่ถ่านโทรศัพท์มือถือท่านนะครับ พอหมดสภาพแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นสารที่อันตราย ทีนี้ถ้าเป็นแบตรถยนต์ใหญ่ๆนะอยู่ใต้ท้องรถท่านเนี่ยอีก10ปีเนี่ยแบตพวกนี้จะไปอยู่ไหน นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคำถามหลายคำถามเกี่ยวกับรถ EV ซึ่ง ผมคิดว่ามีคำตอบครับ เจ้าใหญ่ๆที่เขาทำเนี่ยเขาก็พยายามมีคำตอบ ที่จะตอบว่า จะเอาไปรีไซเคิลยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับ หรือจะทำยังไง หรือแม้กระทั่งในกรณีแรกที่ผมพูดถึงว่ารถลุยน้ำแล้วไฟดับเนี่ย ผมว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เจ้าของบริษัทรถ ก็ต้องทำให้รถนั้นเนี่ยวิ่งได้ในสภาพภูมิอากาศต่างๆ เพราะว่าถ้าอย่างในประเทศไทยน้ำท่วม แต่ในอเมริกาหิมะตกหนัก หรือในเมืองจีนเองนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าแห่ง EV เนี่ย ก็มีสภาวะอากาศที่แตกต่างออกไป สภาวะอากาศเหล่านี้เนี่ยไอ้แบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องพัฒนาอีกเยอะ ครับช่วงสุดท้ายของ สุรนันท์มันเดย์นะครับ จริงๆแล้ว ยังมีอีกหลากหลายเรื่องที่เราคงจะค่อยๆทยอยนำเสนอท่านผู้ชม เกิดได้ชมเทปนี้เป็นเทปแรกนะครับ ถ้าได้รับชมเทปนี้แล้วก็มีคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านว่าท่านอยากจะให้ผมไป คุยกับใครทำเรื่องอะไรหรือคอมเมนต์เรื่องอะไรหรือให้ความเห็นเรื่องอะไร นะครับแต่ที่จะฝากไว้ว่าตอนนี้ผมเจอหลายคนครับหลายคนเข้ามาหาผมคือผมมีร้านกาแฟเล็กๆกันฮะแอบโฆษณาแฝงนิดหนึ่งแต่ว่าเข้ามาคุยก็มาคุยกันเรื่อง คือเครียดเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีหลายคนมาขอคำแนะนำเรื่องทำร้านอาหารหลายคนมาทำเรื่องธุรกิจแต่ทุกคนเครียดหมดเลยที่ผมอ่านหนังสืออยู่ตอนนี้หลายเล่มเป็นหนังสือที่เรียกว่า ต้องกลับไปอ่านหนังสือคลาสสิกนะนั่นคือคลาสสิกในพวก ที่อยู่ในปรัชญาด้านสโตอิกเนี่ยคือปรัชญาที่ เป็นกรีกแล้วก็โรมันนะครับที่ พูดถึงเรื่องว่าเราอย่าไปเครียดกับชีวิต เราอย่าไปเครียดกับชีวิตเพราะว่า ทุกวันเนี่ยให้คิดวันนี้ที่ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็คล้ายๆพุทธเลยนะฮะสโตอิกเนี่ยคล้ายๆพุทธพระพุทธเจ้าท่านก็สอนให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน แล้วไม่ไปคิดถึงเรื่องอดีตเรื่องอดีตมันแก้ไม่ได้เรื่องอนาคตมันยังมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยท่านจะคิดออก นะฮะคิดออกว่าควรจะทำอะไรกับชีวิตคิดออกว่าควรจะดำเนินงานยังไงต่อไปอย่าไปเครียดฮะเพราะถ้าเครียดแล้วเนี่ยจะคิดอะไรไม่ออกผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในช่วงที่ตอนช่วงโควิดเนี่ยร้านอาหารผมก็เรียกว่าเกือบเจ๊งอะฮะจาก10สาขาเหลือ2สาขา ก็เครียด แต่พอเรารู้ว่าเครียดไปแล้วเนี่ยเราก็ยิ่งคิดอะไรไม่ออกเนี่ยทำใจให้สงบนะครับในสโตอิกนี่เหมือนกับพุทธศาสนาเลยนะครับสอนเรื่องการหายใจ ลึกๆเข้าออกแล้วก็มองว่าโลกมันก็เป็นเช่นนี้เอง นะฮะเราพยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันมากที่สุดแล้วก็แก้ปัญหามากที่สุดวันหลังผมจะเอาหนังสือของมาคัส อเรเลียสนะครับซึ่งเป็นจักรพรรดิของโรมันนะฮะแล้วก็เป็นคนที่บันทึก ไว้ว่าบันทึกส่วนตัวนะครับเป็น journal ส่วนตัวแต่มีข้อคิดข้อ อะไรดีๆหลายอย่างที่จะนำมานำเสนอครับและนี่ก็คือสุรนันท์มันเดย์ของวันนี้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ